ONE ลุมพินี 116 rematch อีกแล้วแม่จ๋า สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนพบกับผมอีกแล้วนะครับกับการวิเคราะห์มวย ONE และคลิปนี้เป็น ONE ลุมพินีที่ 116 นะครับหลังจากหยุดไป 1 สัปดาห์เพราะว่าวันพระวันเจ้านะก็เลยหยุดต่อยกันสักหน่อยนะครับถึงแม้ว่าจะมี ONE Fight Night ในช่วงวันเสาร์แต่ว่าพอไม่ได้ดู ONE ลุมพินีมา 1 อาทิตย์เนี่ยผมก็รู้สึกขี้เกียจเหมือนกันนะขี้เกียจมานั่งทำคลิปเหมือนกันแต่กลับมาแล้วครับผมและก็มีหลายคู่ที่น่าดูเลยและเช่นเดิมเช่นเคยผมก็จะเอาคู่มวยที่ผมชื่นชอบนะครับมาวิเคราะห์ให้กันฟังว่าผมชอบใครบ้างไปรับชมรับฟังได้เลยครับ คู่แรกนะครับผมเป็นทางด้านเพชรทนงเพชรเฟอร์กัสพบกับยูกิโยสะเป็นกติกาคิกบ็อกซิ่งนะฮะ คู่นี้เราเพิ่งได้เห็นฟอร์มของยูกิโยสะไปนะครับมาเปิดตัวได้อย่างสวยหรูเลยเอาชนะคะแนนเอกฉันท์เอลบรูสออสมานอสจากรัสเซียไปได้อย่างสวยงามเลยนะฮะเอลบรูสเนี่ยไม่ธรรมดานะครับโคตรเก่งเลยรัสเซียคนนี้แต่ว่าเจอโยกิโยสะเตะขาเข้าไปเนี่ยโอ้โหยางแทบแตกและนั่นก็คือจุดเด่นของยูกิโยสะนั่นแหละการเตะขาเตะซ้ายเตะขวานี่เตะแรงมากๆที่สำคัญร่างกายค่อนข้างอึดถึกทนนะเดินบู๊เดินต่อยได้ตลอดจังหวะต่อยหมัดแต่ละทีเนี่ยก็ได้ลุ้นเหมือนกันเพียงแต่ว่าจุดเด่นหลักๆเลยก็อย่างที่ว่าไปครับเป็นการเตะขาที่หนักหน่วงรุนแรงเหลือเกินนะฮะแทบไม่มีจุดอ่อนให้เห็นเลยนะครับเก่งจริงๆยูกิโยสะสมฐานะที่เป็นแชมป์ K1 นะครับไม่ใช่เล่นๆแน่นอนแต่บทจะเล่นท่ายากก็อยู่ดีๆก็ท่ายากก็มานะครับยูกิโยสะเนี่ยไม่ได้มาขึมๆนิ่งๆเดินเตะเดินต่อยอย่างเดียวนะมีลูกพิสดารให้เราเห็นเหมือนกันนะครับอายุเพิ่ง 27 ปีเท่านั้นอยู่ในช่วงพีคเลยก็น่าสนใจเลยทีเดียวครับเมื่อต้องมาเจอกับระดับตำนานคิกบ็อกซิ่งของไทยอีกหนึ่งคนนะครับพี่เพชรทนงเนี่ยพวกเรารู้ฝีมือกันดีอยู่แล้วครับกติกาคิกบ็อกซิ่งเนี่ยเขาเป็นระดับปรมาจารย์ครับ basic การออกหมัดการสาดแข้ง step footwork เนี่ยดีเยี่ยมมากๆนะครับถ้าไม่ดีเยี่ยมคงไม่ได้เป็นอดีตแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งของแบนตัมเวทหรอกครับเรื่องฝีไม้ลายมือผมไม่ค่อยเป็นห่วงเท่าไหร่ผมจะมาเป็นห่วงตรงที่ไฟต์ล่าสุดที่พี่เพชรทนงต่อยเนี่ยคือเป็นปีได้แล้วมั้งคือร้างเวทีไปค่อนข้างนานเลยทีเดียวถึงแม้เราจะรู้กันดีว่าแก๊งเนี้ยเขาดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองดีมากๆการอยู่การกินเนี่ยทำดีสุดๆแต่ว่ามันร้างเวทีนานและอายุมันก็เพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆนะฮะต่อยครั้งล่าสุดเนี่ยยัง38อยู่เลยมาต่อยอีกไฟต์นี้อายุน่าจะ39แล้วนะโอ้โหจะต่อยปีละไฟต์แบบนี้เลยหรือนะครับก็น่าสนใจเลยทีเดียวนี่แหละเป็นจุดเดียวที่ผมห่วงเลยเพราะว่าเรื่องฝีไม้ลายมือนี่ไม่น่าห่วงเท่าไหร่ครับพี่เพชรทนงเก่งจริงๆและคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่าง มวยเก๋าประสบการณ์เยอะ basic ดี เรียกว่าเป็นเซียนคิกบ็อกซิ่งอีกหนึ่งคนเลยก็ว่าได้ เจอกับมวยสดบ้าซาดิสตามฉายาเขานั่นแหละ เตะขาแรง ร่างกายแข็งแรงอึดถึกทน อายุเนี่ยกำลังอยู่ในช่วง peak เลย น่าสนใจจริงๆครับว่าใครจะทำได้ดีกว่ากันนะในไฟต์นี้ จริงๆผมแอบชอบยูกิโยสะนะ หลังจากที่ได้เห็นฟอร์มเต็มๆตาเนี่ย คือเตะขาเนี่ยได้ลุ้นเตะดีเหลือเกินนะครับผม แต่ว่าท้ายที่สุดผมขอวัดใจเชียร์พี่เพชรทนงแล้วกันนะฮะ ถึงแม้ว่าอายุจะ 39 ปีแล้ว แต่ผมยังคงชื่นชอบใน basic ของพี่เพชรทนง ความเซียนในกติกาคิกบ็อกซิ่งเนี่ยไม่ได้เป็นสองรองใครเลย และไฟต์นี้อาจจะเป็นไฟต์ที่ตัดสินว่าอายุมันมีผลหรือยังสำหรับพี่เพชรทนงนะครับ ถ้าไฟต์นี้พี่เพชรทนงแพ้เนี่ยไฟต์ต่อไปมีรายการต่อยเนี่ยผมสวนเลยนะ <laughs> ผมจะมองว่าเป็นเพราะอายุเลย อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับในไฟต์นี้ พี่เพชรทนงอาจจะโดนเตะยางแตกก็เป็นได้ หรือยูกิโยสะอาจจะโดนเตะจนสีข้างไหม้โดนเข่าจนอ่วม อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับในไฟต์นี้ รอชมกันครับ มากันที่คู่ต่อไปนะครับ เป็นทางด้านเพชรหนึ่งเพชรมวยไทยพบกับฮารุยุกิทานิสึ เริ่มที่เพชรหนึ่งก่อนเลยนะครับผมไอแซคโมฮัมเหม็ดนักชกฝรั่งเศสแอลจีเรียวัย 19 ปีนะครับ หรือว่าเพชรหนึ่งเพชรมวยไทยนั่นแหละ มาเปิดตัวได้อย่างสวยหรูเลยนะ วันนั้นเนี่ยโอ้โหแลกอาวุธกันสุดมันเลยกับนักชกอิตาลี และท้ายที่สุดเป็นเพชรหนึ่งนี่แหละเอาชนะ TKO ไปได้ จุดเด่นของเพชรหนึ่งก็อาวุธนั่นแหละครับผมหมัดศอกเข่าเนี่ยออกได้หนักหน่วงรุนแรง เป็นมวยประเภทมวยบู๊เดินบู๊เดินทำตลอดนะครับ เวลาออกหมัดชุดแต่ละทีเนี่ยถ้าโดนก็ได้ลุ้นได้นับได้น็อกเลยนะ เพราะว่าร่างกายดี ความแรงในการออกอาวุธดีมากๆ เรียกได้ว่าถ้าเป็นเกมบุกเนี่ยโอ้โหสุดยอดจริงๆครับเพชรหนึ่งแต่ในความดีเยี่ยมของเกมบุกของเขามันก็มีจุดอ่อนเหมือนกันนะฮะ ในไฟต์นั้นเนี่ยเพชรหนึ่งเนี่ยบวกเพลินหลายดอกเหมือนกันนะครับ แล้วก็โดนสวนมาเสียนับให้คู่ต่อสู้ไปเหมือนกัน มันแสดงให้เห็นว่าระบบการป้องกันตัวเพชรหนึ่งเนี่ยค่อนข้างที่จะหลวมอยู่นะ อาจจะไม่ได้รัดกุมเท่าไหร่เพราะว่าตัวเองเป็นมวยบุกมวยบู๊อะครับ จุดนี้ก็ต้องไปปรับปรุงแก้ไขกันไปนะครับ อายุยังน้อยอยู่เลย และไฟต์นี้เป็นไฟต์ที่ 2 เราก็ต้องมารอดูแหละว่าเพชรหนึ่งจะทำได้ดีแค่ไหน เพราะว่าในไฟต์ที่ต่อยไฟต์แรกน่ะมาทั้ง 3 เพชร เพชรหนึ่งเป็นคนเดียวที่สามารถเอาชนะได้นะฮะ โอ้โห สุดยอดจริงๆ ส่วนน้องอีกทั้ง2เนี่ยร่วงหมดนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวมารอชมกันครับว่าไฟต์นี้จะเป็นอย่างไรสำหรับเพชรหนึ่งเพชรมวยไทย รอชมกันครับ ข้ามฝั่งมาทางด้านฮารุยุกิ ทานิสึ ของดีจากญี่ปุ่นวัย 22 ปีนะครับ โอ้โห ฟอร์มสดฟอร์มแรงมากๆ 4 ไฟต์ชนะรวด 3 ไฟต์หลังกด TKO กดน็อกคู่ต่อสู้รวดเลยนะฮะ ฮารุยุกิเนี่ยเป็นมวยประเภทที่ สาดแข้งต่อยหมัดนะครับเป็นมวยหลากหลายมี footwork ที่ดีเยี่ยมการออกหมัดชุด 1 2 3 4 5 เนี่ยเข้าเป้าแม่นยำดีเหลือเกินนะครับการเตะจิกแรงๆเนี่ยก็มีให้เห็นการต่อยท้องคู่ต่อสู้จนร่วงก็มีให้เห็นอย่างที่ผมบอกไปในตอนแรกเลยครับของดีจากญี่ปุ่นจริงๆแทบไม่มีจุดอ่อนอะไรที่โชว์ออกมาให้เราได้เห็นเลยนะครับเป็นมวยที่ step footwork เข้าออกได้รวดเร็วดีออกซ้ายออกขวาได้ดีเข้าเป็นออกเป็นนะฮะไม่ได้บวกเพลินๆอย่างเดียวแต่จะมีจังหวะวงในที่ไม่ใช่ของถนัดนะครับผมสังเกตในทุกๆไฟเลยถ้าเข้าวงในเนี่ยจะพยายามไม่เล่นนะจะไปถนัดวงนอกต่อยหมัดสาดแข้งมากกว่านะครับต้องมารอดูเลยครับว่าไฟนี้ฮารุยุกิจะแรงต่อเนื่องเป็นไฟที่ 5 หรือเปล่า รอชมกันนะครับ และคู่นี้ครับเพชรหนึ่งกับฮารุยุกิสไตล์มวยเนี่ยผมมองว่าค่อนข้างแตกต่างกันเลยนะเพชรหนึ่งเนี่ยจะเป็นประเภทหมัดเท้าเข่าศอกมีครบแต่ว่าจะเดินบู๊เดินบวกอย่างเดียววงในเนี่ยทำได้ดีการออกอาวุธเนี่ยหนักหน่วงดีเหลือเกินแต่ว่าก็นั่นแหละระบบการป้องกันตัวมันเปิดช่องให้คู่ต่อสู้ต่อยได้ง่ายมากๆเหมือนกันส่วนฮารุยุกิเนี่ยเน้นวงนอกครับหมัด 1 2 3 4 5 หมัดชุดออกได้ดีมากๆต่อยลำตัวต่อยท้องเนี่ยเอาจุกเลยนะครับเอาจุกเอาตายเลยสาดแข้งก็ทำได้ดีและที่สำคัญคือเขาเข้าได้ออกเป็นนะครับผมออกซ้ายออกขวาหลบอาวุธคู่ต่อสู้ได้ดีไม่ได้เดินบู๊เดินบวกอย่างเดียวเพราะฉะนั้นในไฟนี้ขอเชียร์ไปที่ฮารุยุกิทานิสึแล้วกันนะฮะภาพในจินตนาการของผมเนี่ยเห็นในวันที่เพชรหนึ่งต่อยกับนาดากะเลยนะแต่ว่าฮารุยุกิก็ไม่ได้เก่งขนาดนาดากะหรอกเพียงแต่รูปเกมมันจะออกมาเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเพชรหนึ่งเนี่ยค่อนข้างจะเดินบู๊เดินทำอย่างเดียวถ้าเดินไปเพลินๆเนี่ยโดนหมัดฮารุยุกิเข้าไปรู้เรื่องนะฮะส่วนฮารุยุกิก็คงไม่เป็นเดินบวกเดินแลกหรอกครับผมจะใช้ footwork ใช้ความรวดเร็ว step ที่ดีกว่าล่อเป้าเพชรหนึ่งอย่างแน่นอนนะครับแต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับคู่นี้อาวุธหนักแรงกันทั้งคู่น่าจะไม่ครบยกกันนะฮะรอชมรอเชียร์กันครับ มากันที่คู่ต่อไปนะครับเป็นทางด้าน Superbon ทีเด็ด 99 พบกับอิบรากิมอับดุลเมชิดอฟ เริ่มที่ Superbon ก่อนเลยนะครับผมนักชกไทยวัย 28 ปีช่วงนี้สถิติไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแพ้มา2ไฟต์ติดแล้วไฟต์ล่าสุดเนี่ยแพ้น็อกให้พันลิตรลูกเจ้าแม่สายวารีไปนะครับผมก่อนหน้านี้ก็แพ้ให้กับนักชกรัสเซียไปอิลยัสมูซาเอฟด้วยสไตล์ของ Superbon นั่นแหละครับเขาเป็นมวยที่เน้นวงนอกสาดแข้งได้ดีมากๆทั้งซ้ายและขวารอจังหวะฝีมือดักต่อยหมัดอะไรอย่างเงี้ยทำได้ดีนะครับถ้าเจอมวยที่สไตล์เดียวกันมายืนสู้กันเนี่ยสนุกแน่นอนแต่ว่าพอมาเจอมวยที่เน้นหมัดหมัดคมๆหนักๆเนี่ยรู้เรื่องเลยนะก็ต้องมารอดูกันแหละครับว่าในไฟต์นี้จะสามารถกลับมาคว้าชัยได้หรือเปล่าสำหรับ Superbon ทีเด็ด 99 รอชมกันครับ ข้ามฝั่งมาทางด้านอิบรากิม อับดุลเมชิดอฟ รัสเซียหมัดโหดรัสเซียอันตรายวัย 30 ปีนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งในรัสเซียที่หมัดหนักหมัดแรงหมัดคมอันตรายเหมือนกันนะ เปิดมา 2 ไฟต์แรกเนี่ยกดน็อกสบายบือสะดือโบเลยนะครับสำหรับอิบรากิมหมัดหนักหมัดคมมากๆ ต่อยโดนแต่ละทีเนี่ยได้ลุ้นเลยนะ มีไฟต์ล่าสุดนี่แหละแพ้ TKO ให้เมืองไทยไปเจอมวยที่ประเภทเดินประชิดตัว วงในตีเข่าฟันศอกอย่างเงี้ยอิบรากิมไม่เอานะครับ สู้ไม่ได้เลย แทบจะหายใจไม่ทันเลยนะครับผมโอ้โห เจอระดับเมืองไทยเข้าไปเนี่ยเป็นใครก็ต้องยอมแหละครับ รัสเซียอันตรายที่ว่าแน่ก็ต้องร้องไห้งอแงได้เหมือนกันนะครับ เจอแบบนี้ แต่ว่าก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะมาต่อยสไตล์เมืองไทยกับพวกรัสเซียนะฮะ ถ้าทำได้ไม่สุดเหมือนเมืองไทยเนี่ย ผมมองว่าอิบรากิมเนี่ยหมัดหนักๆคมๆเนี่ยเคาะเข้าที่ปลายคางเคาะเข้าที่หน้าจังๆเนี่ยผมว่าร่วงเลยนะ จุดเด่นก็คือหมัดจุดอ่อนก็คือหายใจไม่ทันนะครับ ถ้าโดนประชิดตัวโดนวงในเข้าไป เพราะว่าเขาวงในไม่ค่อยเป็นนั่นแหละ ก็ต้องมารอดูกันแหละครับว่าในไฟต์นี้อิบรากิมจะกลับมาคว้าชัยได้หรือเปล่านะครับ รอชมกันนะฮะ และคู่นี้ครับ Superbon กับอิบรากิม โอ้โห เห็นคู่นี้ออกมาเพื่อนๆก็คอมเมนต์ใน Facebook ในเพจเนี่ย หลับแน่นอน Superbon โอ้โห ใจร้ายใจดำกันจังเลยอ่ะ ผมมองว่า Superbon เนี่ยมีรูสู้นะ มีให้เห็นหลายๆคนแล้วเวลาเจอกับมวยรัสเซียเนี่ยต้องสู้ยังไง แต่ว่าด้วยสไตล์ของ Superbon นั่นแหละ เป็นมวยที่สาดแข้งซ้ายขวา คือถ้าสาดแข้งแล้วเนี่ยระบบการป้องกันตัวรัดกุมมากๆ มันก็ได้ลุ้นนะฮะ เพราะว่าเราเห็นรัสเซียหลายคนโดนเตะจนแขนห้อยแขนแรงตกก็มีมาให้เห็นแล้ว แต่ผมกลัวแต่ว่าเตะไปปุ๊บโดนหมัดโป้งเดียวหลับ กลัวจะเป็นอย่างนี้มากกว่านะครับ ถ้าไม่อยากเป็นอย่างนั้นก็มีอีกทางเลือกก็คือวงในนั่นแหละฮะ แต่ก็อย่างที่ว่าไปด้วยสไตล์การต่อยแล้ว วงในก็น่าจะดูไม่ดีเท่าวงนอกที่เป็นจุดเด่นนะครับสำหรับ Superbon เพราะฉะนั้นไฟนี้เลือกเชียร์ง่ายครับ อิบรากิม อับดุลเมชิดอฟ น่าจะกลับมาคว้าชัยได้นะครับ หลังจากพลาดท่าเมืองไทยไป หมัดหนักหมัดคม มีลูก back kick สวยๆให้เห็น Superbon ต้องระวังตัวดีๆเลยนะฮะ ถ้ารัดกุมไม่พอก็ขอหมอนได้เลยนะครับ รอชมรอเชียร์กันครับ มากันที่คู่ต่อไปนะครับ เป็นทางด้านโกโก้มรัตนบัณฑิตพบกับตีใหญ่ทีเด็ด 99 คู่นี้เป็นมวยที่ผมว่าใกล้เคียงกันเลยนะ เป็นประเภทอาวุธคมๆแม่นๆทั้งคู่เลยนะครับ โกโก้เนี่ยเพิ่งแจ้งเกิดได้ในไฟต์ล่าสุดนี่แหละ หลังจากต่อยมา 4 ไฟต์นะ เพิ่งมาชนะได้ในไฟต์ที่ 4 กดหมัดตัดลำตัวใส่คู่ต่อสู้ไปลงไปกองอ้อยเยาะไม่ลุกเลยนะฮะ ส่วนตีใหญ่เนี่ยก็ฟอร์มดีมาตลอดนะครับ เพิ่งจะมาแพ้ในไฟต์ล่าสุด แต่ก็เจอระดับทรงชัยน้อยเนี่ยก็ ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับเป็นการแพ้คะแนนเอกฉันท์ไปไม่ได้ขี้เหร่อะไรนะฮะแต่ว่า2ไฟแรกเนี่ยกดน็อกคู่ต่อสู้ตั้งแต่ยกแรกทั้ง2ไฟนะหมัดคมหมัดหนักอันตรายมากๆคู่นี้เนี่ยผมมองว่าเป็นมวยที่รอจังหวะออกอาวุธได้ดีเหมือนกันทั้งคู่นะโกโก้ถึงแม้ว่าจะแพ้มาเยอะแต่ว่าอาวุธเขาหลากหลายมากนะครับหมัดเท้าเข่าศอกเนี่ยมีทุกลูกเลยออกได้แม่นยำแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้หนักมากนะครับผมส่วนตีใหญ่เนี่ยเป็นประเภทที่สาดแข้งต่อยหมัดครับอาวุธหลักๆจะเห็นแค่นี้แหละแต่มันเป็นการต่อยหมัดที่ทีเด็ดจริงๆนะครับโป้งป้างปิดบัญชีได้เลยต่อยได้หนักได้แรงมากๆดึงจังหวะต่อยได้ดีรอจังหวะต่อยได้โหดอยู่ที่ว่าเพื่อนๆพี่ๆจะชอบสไตล์ไหนครับคู่นี้โกโก้ก็อาวุธครบเครื่องครับหมัดเท้าเข่าศอกส่วนตีใหญ่เนี่ยขอแค่หมัดก็พอส่วนสูงเนี่ยก็ใกล้เคียงกันอายุเนี่ยก็ไล่เลี่ยกันคู่นี้ผมว่าไม่น่าจะครบ3ยกหรอกครับเผลอๆเนี่ยไปกันตั้งแต่ยก1และไม่ใครก็ใครแหละครับลงไปหลับลงไปกองแน่แต่ผมขอเชียร์ไปที่ตีใหญ่แล้วกันนะฮะหมัดหนักหมัดแรงหมัดคมน่ากลัวจริงๆแต่ก็ไม่สามารถประมาทโกโก้ได้เหมือนกันผมมองว่าอาวุธเขาหลากหลายเพียงแต่ว่าความหนักความแรงมันอยู่ที่ตีใหญ่นั่นแหละไม่ครบ3ยกแน่นอนนะฮะเตรียมหมอนขึ้นไปด้วยได้เลยไม่ใครก็ใครลงไปกองอ้อยะแน่นอนรอชมกันนะครับ มากันที่คู่ต่อไปนะครับเป็นทางด้านพันฤทธิ์ลูกเจ้าแม่สายวารีพบกับแอนต้าคาเซม คู่นี้ก็น่าสนใจเลยนะครับผมพันฤทธิ์เพิ่งจะกลับมาคว้าชัยได้ในไฟต์ล่าสุดเท่านั้นหลังจากที่แพ้น็อกไป2ไฟต์ติดนะครับและไฟต์ล่าสุดก็มาชนะน็อกได้นะกำลังใจก็น่าจะกลับมาเต็มร้อยแล้วแหละสไตล์การต่อยเนี่ยเราเห็นกันหลายไฟต์แล้วครับพันฤทธิ์เป็นคนที่มีพัฒนาการที่ดีมากๆในแต่ละไฟต์แก้เกมบนเวทีได้ค่อนข้างดีเยี่ยมเลยการออกอาวุธเนี่ยออกได้ทุกลูกหมัดเท้าเข่าศอกออกได้ดีวงในเด้งตีเข่าฟันศอกก็ทำได้ดีนะครับค่อนข้างที่จะครบเครื่องเลยทีเดียวแต่ว่าก็เป็นมวยที่โดนอาวุธหนักก็ร่วงเหมือนกันนะฮะไม่ได้เป็นมวยประเภทอึดถึกทนมากมายเท่าไหร่นะพันฤทธิ์เนี่ยแต่น้ำหนักของอาวุธเนี่ยออกได้หนักหน่วงรุนแรงดีได้ลุ้นนะครับส่วนแอนต้าคาเซมคู่ต่อสู้ของเขานะฮะนักชกฝรั่งเศสเบลารุสวัย 26 จากทีมเมดี้ซาตูนะ รายนี้ก็โอ้โหกำลังใจเต็มเปี่ยมเต็มร้อยครับเกินร้อยด้วยซ้ำชนะมา3ไฟต์ติดนะเป็นมวยที่ต่อยด้วยยากครับผมถ้าในรุ่นเดียวกันเนี่ยเขาสูงยาวถึง183 เซนเลยเจอคู่ต่อสู้คนไหนเขาก็ตัวสูงยาวกว่าพอช่วงชกมันได้เปรียบคู่ต่อสู้ก็จะคิดหนักว่ากูจะเข้าไปต่อยมันยังไงดีวะกว่าจะเดินเข้าไปถึงแอนต้าคาเซมเนี่ยก็ออกหมัดรัวๆใส่มากี่หมัดแล้วก็ไม่รู้อะไรประมาณนี้นะครับในหลายไฟต์มันเลยทำให้เขาชนะมาได้นะด้วยช่วงชกที่ดีกว่ายาวกว่าคู่ต่อสู้อาวุธก็ไม่ได้มีเยอะมากมายอะไรครับสาดแข้งต่อยหมัดอาจจะเห็นตีเข่าบ้างแต่ก็ไม่ได้ทำได้ดีอะไรไม่ใช่ลูกที่ถนัดนะครับจะเน้นหนักไปที่การออกหมัดชุดนั่นแหละและคู่นี้พันฤทธิ์กับแอนต้าคาเซม ผมกลัวว่าความต่างของความสูงอะไรมันจะเป็นปัญหาสำหรับพันลิตรพันลิตรเนี่ย168แอนตาคาเซมเนี่ย183ไม่ใช่น้อยๆนะครับถ้าไม่ได้มีแบบแผนที่ชัดเจนว่าจะประชิดวงในให้ได้เนี่ยสู้ยากนะมีสิทธิ์โดนอาวุธยาวๆของแอนตาคาเซมฟรีๆเลยนะครับและอีกอย่างหนึ่งที่ผมลืมพูดคือแอนตาคาเซมเนี่ยเวลาโดนวงในเข้าไปเนี่ยไปไม่เป็นเหมือนกันนะฮะในหลายไฟเลยถ้าเจอนักชกไทยมาวงในใส่เนี่ยโอ้โหออกอาการให้เห็นเลยเนี่ยก็น่าคิดเหมือนกันถ้าพันลิตรมาวงในมาสู้ด้วยการประชิดตัวผมว่าได้ลุ้นแน่นอนนะฮะถ้าจะไปวงนอกก็ต้องรัดกุมสุดๆนะครับเพราะว่าในไฟนี้ความได้เปรียบต่างๆเนี่ยไปอยู่ทางด้านแอนตาคาเซมมากกว่านะไม่ว่าจะเป็นฟอร์มไม่ว่าจะเป็นช่วงชกความสูงยาวแต่ท้ายที่สุดครับผมก็ขอวัดใจเลือกเชียร์ไปที่พันลิตรลูกเจ้าแม่สายวารีแล้วกันนะฮะผมว่าทีมงานของพันลิตรเนี่ยต้องปรับปรุงปรับแผนมาเพื่อสู้กับแอนตาคาเซมได้ดีอย่างแน่นอนกับนักมวยที่สูงยาวกว่าและผมเชื่อว่าอาวุธของพันลิตรเนี่ยมีเยอะกว่าแน่นอนถ้าเข้าวงในได้เด้งตีเข่าหาจังหวะฟันศอกได้มันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนของเกมเลยก็ว่าได้นะฮะแต่ถ้าทำไม่ได้ล่ะก็เรียบร้อยนะครับผมโดนอาวุธฟรีๆเผลอๆมีหลับด้วยซ้ำเพราะช่วงชกของแอนตาคาเซมเนี่ยมันได้เปรียบดีจริงๆก็ต้องมารอชมรอเชียร์กันละครับว่าไฟนี้จะจบลงอย่างไรนะฮะ รอชมกันครับ มากันที่คู่เอกนะครับเป็นทางด้านอดัมสอเดชพันธ์พบกับเพชรสามเพชรมวยไทย คู่นี้เป็นการรีแมตช์กันนะฮะภาคแรกที่เจอกันเนี่ยโอ้โห สุดมันกันไปเลยนะครับต่อยอย่างนี้รุ่นพี่อย่างอายนะครับต้องบอกอย่างนั้นเลยแลกอาวุธกันดุเดือดเหลือเกินนะครับตั้งแต่ยก1ยันยก3เป็นมวยวัยรุ่นที่คนดูเสียตังค์เข้าไปดูในสนามไม่เสียดายเงินนะครับถ้าต่อยกันแบบนี้คือทั้งคู่เนี่ยมีความเป็นมวยไทยสูงมากอยู่แล้วนะฮะอาวุธเนี่ยมีครบกันทั้งคู่เลยหมัดเท้าเข่าศอกออกได้หมดแต่ว่าสไตล์การต่อยบนเวทีเนี่ยจะค่อนข้างต่างกันเลยนะอดัมสอเดชพันธ์เนี่ยเป็นประเภทมวยฝีมือมีความหลากหลายเป็นมวยสไตล์สมัยใหม่อะไรประมาณนี้ฮะ footwork ดีเยี่ยมกล้าเล่นลูกยากกล้าโชว์กล้าออกอาวุธบุกได้ถอยเป็นอะไรประมาณนั้นนะครับคือฝีมือดีเกินวัยมากๆเลยและอาวุธบนเวทีเนี่ยเขาออกได้ทุกลูกจริงๆนะฮะไม่ได้ออกแค่หมัดแค่แข้งตีเข่าฟันศอกเนี่ยทำได้หมดเลยศอกกลับศอกเงี่ยงปลาดุกเข่าลอย2ชั้นมีให้เห็นหมดเลยนะครับในไฟนั้นและที่สำคัญในไฟนั้นเนี่ยอดัมโชว์ความอึดให้เห็นนะครับผมโดนเพชร3บทหนักๆบทชุดใหญ่ไปเนี่ยยังอึดถึกทนเอาตัวรอดมาได้นะครับโอ้โหน้ำอึดน้ำทนนี่ดีจริงๆเรียกได้ว่าอนาคตไกลมากๆครับอดัมสอเดชพันธ์ ส่วนเพชร3เนี่ยชัดเจนเลยครับโครงสร้างร่างกายดีมากๆสูงยาวเนื้อตัวดีร่างกายดีน้ำหนักในการออกอาวุธเนี่ยออกได้น่ากลัวออกได้เร็วหมัดชุดเนี่ยออกได้โหดมากๆมีความห้าวมีความดุดันในตัวนะครับคือถ้าไปโดนอาวุธของเพชร3จังๆเนี่ยก็ได้เรื่องเหมือนกันเพราะว่าออกได้เป็นชุดและออกได้หนักเสียดายที่ว่าอาวุธอื่นๆไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะฮะไม่ใช่ว่าออกไม่เป็นนะเขาออกเป็นทุกลูกเพียงแต่ว่าจะเน้นหนักไปที่หมัดและในไฟท์นั้นที่เพชร3แพ้ไปเนี่ยผมมองว่าเป็นเพราะไปเร่งหนักแล้วแรงหมดนะฮะเราจะเห็นได้ชัดเลยว่าในยกที่3เนี่ยเพชร3ออกมาแล้วถอยนะตอนแรกผมก็งงไปถอยทำไมว่ามวยกำลังคู่ขี้สูสีพอไปดูดีๆเนี่ยเราจะเห็นว่าเพชร3เนี่ยเร่งหนักมาตั้งแต่ยก1ถึงยก2เลยครับเร่งจนแรงตกกันไปเลยทีเดียวนี่แหละฮะมวยอายุยังน้อยประสบการณ์ยังน้อยอยู่อาจจะควบคุมพละกำลังของตัวเองได้ไม่ดีเท่าไหร่มันก็จะได้เป็นประสบการณ์ให้กับตัวเองนะครับก็เลยทำให้แพ้คะแนนไปในไฟท์นั้นสำหรับเพชร3และการวนกลับมาเจอกันอีกครั้งของอดัมกับเพชร3เนี่ยผมว่า 50-50% เหมือนเดิมนั่นแหละครับคือมันอยู่ที่แผนการชกอะฮะว่าจะมาแผนไหนในแต่ละคนถ้าจะมาต่อยกันแบบเดิมเหมือนไฟท์แรกที่เจอกันเนี่ยผมก็ยังคงมองว่าอดัมดูดีกว่าด้วยความหลากหลายของอาวุธ footwork ที่ดีเยี่ยมการยืนมวยที่นิ่งกว่าการใช้พละกำลังที่ไม่ใช้พละกำลังให้มันสิ้นเปลืองไปฟรีๆอะไรประมาณนี้นะฮะจังหวะไหนเข้าทำได้ก็ทำจังหวะไหนเข้าทำไม่ได้ก็ตั้งรับรอสวนแม่นๆอะไรประมาณนี้คือทำได้ดีมากๆเพชร3ถ้าจะมาต่อยแบบไฟท์แรกเนี่ยผมมองว่าก็ต้องไปฟิตร่างกายมาอย่างหนักเลยนะถ้าจะมาเร่งโหดๆแบบนี้เพราะถ้าเร่งไปแล้วมันปิดเกมคู่ต่อสู้ไม่ได้เราจะหมดเองนะครับเพราะฉะนั้นในไฟท์นี้อยู่ที่แผนล้วนๆเลยว่าจะมาแผนไหนซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่าทีมงานเขาจะให้นักชกชกแผนไหนนะครับเราก็ได้แค่ลุ้นกันนั่นแหละว่าจะเป็นอย่างไรแต่ว่าสไตล์แตกต่างกันชัดเจนครับอดัมมวยฝีมือหลากหลายอาวุธครบเครื่องเพชร3มวยบู๊มีความห้าวร่างกายดีออกหมัดชุดได้น่ากลัวอยู่ที่ชอบแล้วล่ะครับว่าจะชอบใครแต่ส่วนตัวสำหรับผมแล้วผมยังคงชอบอดัมส.เดชพันธ์นะฮะผมชอบความหลากหลายและความเป็นมวยฝีมือผมว่าอดัมน่าจะใช้ความเป็นมวยฝีมือนี่แหละย้ำแค้นไปได้แต่ก็ต้องไม่ประมาทนะครับเพราะว่าถ้าโดนจังๆก็หลับได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็รอชมรอเชียร์กันนะครับได้ขึ้นเป็นคู่เอกด้วยเดือดแน่นอน ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคู่มวยที่ผมชื่นชอบในวันลุมพินีที่ 116 นะฮะเพื่อนๆพี่ๆชอบใครเชียร์ใครก็สามารถคอมเมนต์บอกเพื่อนๆพี่ๆท่านอื่นได้นะฮะใครมีทีเด็ดอย่ากักนะครับรถผ้าป่าพร้อมแล้วไปด้วยกันไปได้ไกลนะฮะโอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะฮะเช่นเดิมเช่นเคยแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the